ลืมลืมพี่หรือยังเล่าน้อง จดหมายที่เคยใส่ซองส่งให้น้องเดือนแล้วผ่านมา ทำไมไม่ตอบ
จดหมายครับ จดหมายครับพัสดุด้วยฮะนี่พัสดุเซ็นรับผมหน่อย นี่นะครับเซ็นตรงนี้เลยครับนะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีการสื่อสารรวดเร็วฉับไวนะครับ WhatsApp ไลน์ ครองเมืองทำให้อดสงสัยไม่ได้ครับว่าการสื่อสารดั้งเดิมอย่างการส่งจดหมายยังมีความสำคัญอยู่หรือไม่และจดหมายจะเป็นหมันเหมือนในเนื้อเพลงหรือเปล่าวันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เสียงเพลงจดหมายเป็นหมันของขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ดนำทางให้ผมมาที่ศูนย์ไปรษณีย์หลักสี่ตั้งแต่เช้าตรู่ภายในห้องนำจ่ายพี่ๆบุรุษไปรษณีย์กำลังง่วนอยู่กับการคัดแยกจดหมายในเขตรับผิดชอบของตัวเองแต่ละช่องแบ่งเป็นบ้านเลขที่ตามหมู่บ้านที่มีไม่น้อยกว่าร้อยหลังคาเรือนงานนี้ต้องอาศัยความคุ้นเคยและใช้สมาธิอย่างสูงพี่ประชาผู้ดูแลบอกว่าที่นี่จะมีจดหมายเข้ามาประมาณ หนึ่งแสนฉบับต่อวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเทศกาลปีใหม่หรือฟุตบอลโลกจะมากกว่านี้อีก สี่ถึงห้า เท่าขณะที่ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจดหมายทางธุรกิจอาทิแจ้งหนี้ค่างวดรถและบัตรเครดิตแม้สัดส่วนการใช้จดหมายเพื่อติดต่อสื่อสารจะลดลงแต่พี่ประชาเชื่อว่าจดหมายยังคงมีความสำคัญและจำเป็นกับคนไทย จดหมายจะเป็นหมันไหมพี่พี่เชื่อยังไงบ้าง
ไม่เป็นหมันครับ จดหมายนี่มันเป็นคู่มาตั้งแต่เราเปิดทำการไปรษณีย์ตั้งแต่สมัยเสด็จพ่อรอห้า เราเริ่มเปิดเรื่องอย่างนี้มา และจดหมายนี่เป็นสาระสำคัญ ที่ว่ายังทุกวันยังมีความสำคัญอยู่ เพียงแต่ว่าคนอาจจะใช้ทางโทรศัพท์หรือทางอะไร มากขึ้น แต่ว่าที่เป็นหลักหลักสำคัญอย่างเรื่องของสารเรื่องของอะไรพวกนี้ยังต้องใช้จดหมายพวกนี้
เพิ่งรู้ใจอนง โฉมยงไม่แน่ไม่นอ
เข็มนาฬิกาชี้บอกเวลา สิบโมงตรงบุรุษไปรษณีย์หอบหิ้วถุงบรรจุจดหมายพัสดุขึ้นรถประจำตำแหน่งแยกย้ายทำหน้าที่ตระเวนซอกเล็กซอกน้อยนำจอมอส่งต่อสู่บ้านเรือนประชาชนมิสเตอร์โพสต์แมนตัวจริงย้ำแม้ต้องตากแดดกรำฝนฝ่าดงสุนัขก็จะรักษาสิ่งของเท่าชีวิตเพราะสิ่งที่ได้รับกลับมามากกว่าเงินเดือนคือความภาคภูมิใจ พี่ครับในฐานะที่เป็นคนต้องดูแลจดหมายส่งถึงบ้านเนี่ยความภูมิใจของเราเนี่ยภูมิใจอะไรยังไงบ้างพี่
เอ่อภูมิใจที่เราได้รับใช้ประชาชนครับผมทั่วประเทศครับผม
ครับ
ครับ
แล้วแล้วในเรื่องของจดหมายนี่เราต้องดูแลอย่างดีไหมพี่หรือยังไง
อืมมากกว่าชีวิตเราอีกครับผม
อนง
ไม่ว่าเทคโนโลยีการสื่อสารจะรุดหน้าเพียงใดทว่าจดหมายยังคงมีมนต์เสน่ห์ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่อยู่คู่สังคมไทยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการสื่อสารสุดคลาสสิกนี้จะไม่มีวันตายหรือต้องกลายเป็นหมัน สุภชาติสุภเมธีสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
ไม่รู้ว่าคนสมัยใหม่ๆคิดยังไงบ้างแต่คนสมัยเก่าคุณพรพัฒน์แม่นะครับได้รับจดหมายนี่มันภาคภูมิใจมันรอนะ
อือหือ
โดยเฉพาะจดหมายนะครับ ที่ไปจีบกันนะสาวๆนะครับกับหนุ่มๆนี่นะคนสมัยเก่านี่ตรึงใจเลยนี่นะ
โอ้พูด <coughs> พูดจากประสบการณ์ตัวเองคันคอขึ้นมาทันทีเลย
ฮะ ไม่ใช่ <laughs> คนอื่นด้วยคุณก็เช่นเดียวกันแหละ
วันที่เลื่อนเดือนที่คอยพอสอที่รอคอยโอ้
อืมครับ โอ้ ยนะครับโอ
ยหวานเหลือ้เกิน
ยรักเธอเสมอ
<laughs> แหม
นะครับลงท้ายปอลอด้วยนะครับปอลอรักเธอเสมอ
นี่เห็นไหมแสดงว่าใช้ประจำน่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ทำยังไงล่ะ ส่งข้อความอย่างเดียวเลยนะ
<laughs> ครับ